สวัสดีครับคุณครูชวลิต ผมชื่อนายธีรวัฒน์ นามสกุลปิยะวรรณสุทธิ์ ห้องม.5/8 เลขที่3 วันนี้ผมจะมานำเสนอความรู้ประกอบอินโฟกราฟิก ที่ผมได้ค้นคว้ามาในหัวข้อเรื่องบ่อเกิดของศาสนา สาเหตุการเกิดของศาสนา สาเหตุของการเกิดศาสนานั้นมีหลายอย่างหลายประการตามความเชื่อของมนุษย์ แต่ละคน ซึ่งความเชื่อนั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคล 1. เกิดจากความไม่รู้ 2. เกิดจากความกลัว 3. เกิดจากความจงรักภักดี 4. เกิดจากอิทธิพลคนสำคัญ 5. เกิดจากลัทธิทางการเมือง 1. เกิดจากความไม่รู้ ความไม่รู้เหตุและไม่รู้ผลของมนุษย์นั้น ตามหลักวิชาการเมื่อเห็นสิ่งต่างๆที่ปรากฏขึ้นตามธรรมชาติ มนุษย์ก็จะคิดว่าเป็นอำนาจของเทพเจ้าที่บันดาลให้เป็นไป ที่บันดาลให้เกิดขึ้น ซึ่งความไม่รู้เหตุและผลทั้งหลายเหล่านั้นพอจะสรุปได้คร่าวๆดังนี้ ความไม่รู้เหตุและผลทางภูมิศาสตร์ เมื่อครั้งหนึ่ง ชาวอินเดียคนหนึ่งได้เคยขึ้นไปปีนป่ายบนยอดเขาหิมาลัย ซึ่งฤดูหนาวบนยอดเขาหิมาลัยนั้นก็จะปกคลุมไปด้วยหิมะปกคลุมอย่างหนาแน่น ส่วนฤดูร้อน หิมะบนยอดเขาหิมาลัยนั้นก็จะระเหยไปตามอุณหภูมิความร้อนทั่วโลก ซึ่งแม่น้ำคงคานั้น ชาวอินเดียส่วนหนึ่งก็ได้มีความเชื่อว่าต้นตอของแม่น้ำคงคานั้น น้ำที่ไหลมาจากแม่น้ำคงคาไหลลงมาจากเศียรของพระศิวะ ซึ่งความจริงต้นตอของแม่น้ำคงคาที่ไหลลงมาเบื้องต้น ก็คล้ายๆกับแม่น้ำหลายๆสายทั่วโลกที่ไหลมาประจบกัน ซึ่งความเชื่อของชาวอินเดียส่วนหนึ่งนั้น ก็เชื่อว่าแม่น้ำคงคาเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์สามารถทำการล้างบาปได้ 2. เกิดจากความกลัว เนื่องจากความไม่รู้เหตุและผล มนุษย์ได้เห็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติ เช่น ฟ้าผ่า ฟ้าร้อง ฟ้าแลบ หรือหิมะตก ภูเขาไฟระเบิด หรือเห็นดาวหางปรากฏขึ้น ก็จะเกิดความกลัวจึงขวนขวายที่พึ่งโดยคิดว่าเหตุการณ์เหล่านี้เทพเจ้าบันดาลให้เป็นไปและบันดาลให้เกิดขึ้น จึงได้อ้อนวอนต่อเทพเจ้าและขอพรต่อเทพเจ้าว่าขอให้อย่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกเลย 3. เกิดจากความจงรักภักดี ความภักดีคือความเชื่อในสิ่งนั้นที่มีอำนาจเหนือคน หรือเชื่อในบุคคลว่ามีความดีเชื่อถือได้ เกิดจากความเลื่อมใสในสิ่งนั้นหรือบุคคลนั้นๆ ว่ามีศักดิ์ศรีหรือมีจริยวัตรที่ควรแก่การยกย่องหรือเปล่า เมื่อเกิดความเลื่อมใสแล้ว ความเคารพ ความรัก ความนับถือก็จะเกิดขึ้นมาโดยช้าๆ กิจกรรมประกอบในสิ่งที่ตนมีความเชื่อและความเลื่อมใสนั้น ได้แก่ 1. การแสดงความเคารพทางกาย ได้มีการกราบไหว้บูชา 2. การแสดงความเคารพทางวาจา ได้แก่การกล่าวคำสรรเสริญยกย่อง 3. การแสดงความเคารพทางใจ ได้แก่ การเลียนแบบจริยวัตรหรือปฏิบัติตามคำสอนของผู้นั้น ซึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดศาสนาขึ้น 4. เกิดจากอิทธิพลคนสำคัญ การเคารพต่อวิญญาณของบรรพบุรุษ เป็นสิ่งที่กระทำมาช้านาน ถ้าบุคคลนั้นเป็นที่สำคัญต่อชุมชนนั้น ก็สามารถเป็นจุดศูนย์กลางรวมน้ำใจของคนส่วนนั้นได้อีกประการหนึ่ง การเคารพบุคคลสำคัญทางวรรณคดี เช่น พระรามและพระกฤษณะ เป็นเทพเจ้าในศาสนาฮินดู เพื่อต้องการให้ประชาชนนับถือศาสนาฮินดูมากยิ่งขึ้น ก็ได้ประกาศตนไปว่าพระรามและพระกฤษณะนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ไม่ใช่ใครอื่นไกล คือพระวิษณุได้อวตารลงมานั่นเอง ซึ่งพอประชาชนได้ทราบเรื่องนั้น ก็ไม่ได้ตกใจไม่ว่าอะไร เพราะว่าเขานับถือของเขาอยู่แล้ว เขานับถือศาสนาของเขาอยู่แล้ว แล้วก็ยิ่งเป็นความดีของศาสนานั้น การนับถือวิญญาณของบุคคลสำคัญ ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ทำให้เกิดศาสนานั่นเอง 5. เกิดจากลัทธิทางการเมือง ความเชื่อถือทางลัทธิทางการเมืองทำให้คนมีจิตใจเบี่ยงเบนออกไปจากศาสนาของประเทศตนเอง เช่น ลัทธิคอมมิวนิสต์ ได้ประณามศาสนาเป็นยาเสพติด เอาเปรียบสังคม เป็นกาฝากสังคม สูบเลือดเอาประโยชน์ทางสังคม ผู้ที่เชื่อถือศาสนาเป็นพวก ผู้ที่เชื่อถือศาสนาเป็นพวกหัวโบราณพวกงมงายทำให้ประเทศเจริญช้า ลัทธิคอมมิวนิสต์ทำให้คนเสมอกันทำให้คนที่มีฐานะเสมอกันไม่ว่าจะรวยหรือจะจนก็ตาม ประเทศที่เริ่มต้นเผยแพร่ลัทธินี้คือประเทศรัสเซียและจีนบนผืนแผ่นดินใหญ่ เพราะว่าสองประเทศนี้สองอาณาเขตนี้ ประกอบด้วยลัทธิคอมมิวนิสต์ที่ปกครองประเทศ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ